สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมสุขบสุบอนพวกพวก่อที่ไพี่น้องเอ้ยกับซองนอง้องมวยเมื่อในการอยู่ที่บ้านนงสูงสิ่งเก่าสิ้นเคยพี่น้องเอ้ยสื่นส้มบรรยากาศรบอบๆบ้านปูบอยพี่น้องบรรยากาศเมือม่อในการอยู่กับน้องอีหยังอย,งอย่างไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิลงน้ำคือเกา่าพี่น้องเอ้ย เตียมมาสันเพื่อนเตียมกำลังสีลงอาบน้าเพื่อนห้อนพี่น้องพ่อเพื่อนโอยู่เพื่อนเงาแม่มันน้องมินนี่กำลังรอดูอยู่พี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นสิลงวิธีใดทางด้านน่ะเพิ่นก็ยังกินเข่ากินแกงน้ำใม้กันอยู่พี่น้องเอ้ย น้องม้อรอดูกันพี่น้องเอ้ยพเมือนี่เพิดนียอมลงหรือบ่อลงพี่น้องกรมารุนนํำการผวาบมือนั่นกับมือนี่มันสิต่างกันบ่ออย่งน้อย ล่องสลาลงซาส่งนี่บาดบ่าวควันนี่หวัดคือสิบบอลลงเด้อพี่น้องเอ้ยคั้นว่ากับกล้วยกับปลาเลยเอ้าบอลลงกับเบอร์เบิร์กน้องมินนี่กันพี่น้องเอ้ยน้องมินนี่ก็รอดูพี่น้องเอ้ย น้องมินี่ก็ลอดวดน้อง่ยงสิลง่รลือบอซันอมี่่าสนน่าไสิบ้าคือสีบลงเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งสถานการณ์แล้วเบิ่งน้องมินนี่แทนเอาพี่น้องหัดน้องอย่างเพิ่งขึ้นสิบเอารุ่งอะไน้องสร้างเพิ่งกัดนั่งล่ออยู่พี่น้องเอ้ยนั่งล่อผู้เจ้าเพิ่งกินเข่าผู้ขนาดพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นตาแส็บก็ดอกพี่น้องเลยเกิดมาบ่เคยผมบ่เคยเห็นกินเข่าอยู่ทางเศ้าปียังบ่เคยพ่อเลยบ่เคยพ่อพี่น้องเลยกินน้ำผู้นี่เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเลยกินน้ำพี่น้องน้ำนาดน้ำปักเข่าเบ่ควันจนเอ้ยอย่าคิดสภาพพี่น้องเลยโดนประเล็กจุดหนึ่งโดนน้องตันทีโดนน้องตันที อ้าวเละพี่น um> ้องน้องวีไปนอนนอนยี่ห um> um> ้ออะไรยังห่างสิลงเลยพี่น้องเอ้ยเตรียมรุ่นกันพี่น้องรุ่นกันรุ่นกันเพื่อนสิลงแล้วตอนนี้กับบรรยากาศพี่น้องเอ้ยคึมคึมคิข่ายพ่นสีโต๊ะ น้องมินนี่รอดูน้องอี๋อย่างลงอาบน้ำแต่กระโบเฮตเอาอาบจั๊กเถื่ออาบสั้นน้องมินนี่เพิ่ดกับเมื่อยหมูเมื่อยลี่เลย ตาให้น้องอย่างลงกับบ้วงเจ้าถืออกลับมาขี่บ้านนุ่นสูงเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเลยลเคยหลานี่นั่งต่อหมอบตอบอขาพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่บอกคนกขาบอกตลกเยหาไปะลรพี่น้องเ okay, อ้ยแล้วแทบเป็น ให้โอกาสให้โอกาสเข้าพนอตทะลุพี่น้องเบิ่งนบกขาดพี่น้องมันขึ้นขึ้นต่อหมอบได้เหรอเบิ่งไกลๆพี่น้องนกเมื่อมเบิ่งขานี่บาราเฮ็ดขาขึ่นไก่ขึ้นมาพอดีเป็นต่อหมอบต่อหมอบใหญ่เลยเพื่อนวะรุ่นนี้ยังบ่ลงใหญ่หมองจีนแมนจะลงไหมคะลูก

เมือ่อีนเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขได้พี่น้องเอ้ย่อเพิ่นมาอยู่ <c oughs> พเพิ่นคินหอด่อเพ่อนเล่นนี่ <c oughs> เบิ่งตาเพิ่นดูพี่น้องสี้เสา,าสาถานการพี่น้องเอ้ยพ้นมาแล้ว <ừ> คนตกเลยพี่น้องเอ้ยป๊าทุกเพอเด้อนอ้องแยก่ปจะบาน้ำม,มันกาบอะไรแล้วมันหนาวพี่น้องเอ้ยหนาว น้องมวยไปได้ย้ำท่านอิ่มอยู่บ่ะยังได้ยินแต่ว่าหนุกดิโพไปวันยังสามวยหน่อยยังลูกบ่ได้คนหนุกบ่ได้ซิมือแม่น้องมินนี่ได้นี่พี่น้องเลยการไปเลยบ่มีโต๊ะพี่น้องไหมหืมเป็ยอดไปกินตอนก่อนหนามมันเดี๋ยวสุดดึงหลัง

ทำตาส่วนให้เบิ่งนู้นังม้ยาเ้าคนมากเลยชน้องเลบานคลองเยบ้ามาแห้งเลยพี่น้อง กีดดันก็มากินเฮาลหน่อง ฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยที่บ้านเฮาตกลงน้องอยากเพฝนบอาบน้ำซักพี่น้องเอ้ยอ่ามันกาบไปแล้วมันหนาวพี่น้องถ้าร้อนนี่ฝนอาบให้เบิ่งอยู่

เาขากรสิบ่อลายยี่ห่างี่น้อ,อยบักคอนก็เจออะไรจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยพี่น้องเอง้ยเพิ่นบาอาบเราเพิ่นกินข้าวกับกล้วยกับปาลาอะไรเพิ่นว่าฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง่องน้องมวยลาพี่น้องไปด้วยคลิปน้องเอี้ยงพี่น้องเอ้ยไปพอกันคลิปหนาะ